สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องjaeniceนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องjaeniceนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเป็นเหมือนแบบว่าสถานที่พักผ่อนค่ะ รวมทั้งเป็นสวนสาธารณะให้สามารถออกกำลังกายได้ด้วย เดินเล่นได้ด้วย มีเต้นแอโรบิกด้วยนั่นก็คือสวนหลวงร.9นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็บรรยากาศในสวนหลวงร.9จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีเป็น Special Guest นะคะ นั่นก็คือ คุณพ่อค่ะ พ่อช่วยสนใจหนูด้วย <laughs> วันนี้มาทำอะไรคะ
มาวิ่งวันนี้มาวิ่งออกกำลังกาย
อ๋อ วิ่งประจำเปล่า
ทุก วันเว้นวัน คือถ้ามีโอกาสก็มาได้ติดติดกันสัก2 วัน 3 วัน อาทิตย์หนึ่งก็อยู่ประมาณสัก3 วันหรือ4 วัน อากาศดีมาก แนะนำให้มากัน นะครับ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงประมาณ น่าจะ 4 โมงแล้ว คนยังน้อยอยู่มากๆ แล้ววันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะคะ ก็อาจจะแบบได้ดูธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศใดๆ เยอะหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีคน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ คือมันยังไม่มีคนเลยจริงๆ แบบให้ดู คือหรือฝนจะตกด้วยก็ไม่รู้เขาเลยไม่มายังไม่มากัน พ่อวันนี้ถนนเป็นของพ่อ <laughs> เพราะไม่มีคนเลยจริงๆอ่ะ ดูดิ
รีบวิ่งก่อนที่ฝนจะตก
โอ้ ฟ้าสวยมาก
3, 4, 1, 2, 3. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여.
พุดด้
ไปเริ่มวิ่งได้
<laughs>
ไปรอบนอกกัน หนูจะเดินไปไหน
ก็ เดี๋ยวอาจจะไปดูมุมนั้น
ไปมุมนึง พ่อวิ่ง รอบหนึ่ง มาพ่อถ่ายรถมา หนูเดินไป
เดินไปไหน
เดินไป
สวัสดีค่ะ ไปกันเถอะ ไม่มีคนเลย แล้วก็ที่นี่เป็นสิ่งแหล่งที่อยู่ของน้องตัวเงินตัวทองมากมายนะคะ การพบเจอตามท้องถนนเป็นเรื่องปกติค่ะ อยากให้ทุกคน ทำเป็นเรื่องชินตาได้แล้ว เพราะว่าน้องตัวใหญ่มาก เฮ้นี่ไงคะน้อง พูดถึงน้องก็มาเลย มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ตรงนี้เยอะ
ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อปลานะคะ แต่มันจะแบบคนไม่ค่อยรู้ว่าตรงนี้มันมีปลาด้วย แล้วปลาตรงนี้ก็จะไม่ค่อยได้กินข้าว แล้วก็ มาดูกัน ปลามันเยอะมากเลยนะจริงๆแล้วก็ตัวเงินตัวทองก็คือเยอะมากเพราะมากินปลาที่นี่ คือแบบเดี๋ยวมีอินเสิร์ตรูปภาพขึ้นนะคะ ติ้ง อุ้ยพ่อกลัว พ่อ ทุกคนค่ะ นี่คือ ดงของ
ดีเต็มเลย
พ่อหนูไม่เอาเดี๋ยวมันขึ้นมา นี่คือดงของตัวเงินตัวทอง
นี่ตัวใหญ่อยู่นู่น
เฮ้ยโอ๊ย <laughs> ไหนบอกจับบีบคอ
อุ้ยเหี้ย
ตัวไปเริ่มเลย อุ้ยตรงนี้เขาถางหมดแล้วอะ ตอนนั้นเขายังไม่ถางเลย ปลาปลาเข้ามาดูปลา ระวังโทรศัพท์หนูตก แล้วก็เต่า
ชัดไปชัดไป
อุ้ยเต่า อันยอง <laughs> วันนี้ไม่ได้เอาอาหารมาให้อ่ะ sorry นะ เต่าที่นี่ไม่กินผักนะคะ กินขนมปัง คือแบบมันเงียบมากจริงดูสิ มันไม่มีคนเลยทุกคน น่ากลัวไหมล่ะ อันนี้คือที่เราไปยืนฝั่งนู้นก็จะมองเห็นฝั่งนี้นะคะ การเดินในสวนหลวงคนเดียว บางครั้งมันก็จะน่ากลัวนิดนึงนะคะ เพราะว่า คือตอนนี้มันไม่มีคนเลย แล้วก็แบบ เนี่ยมันเป็นป่า มันเป็นป่า แต่ว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่ขับผ่านไปอย่างเมื่อกี้นะคะ เรื่อยๆ เห็นไหม แล้วมันก็จะแบบ อันนี้มันจะฟีลแบบ เห็นไหมอะ ป่าเมซอนวะ มีน้ำ มีแบบอะไรเงี้ย แล้วมันก็เงียบ ถ้าไม่ใช่แบบ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบ นักวิ่งเขาก็จะวิ่งผ่านกัน แต่ว่าตอนนี้คือไม่มีนักวิ่ง เพราะมันเพิ่ง4 โมง เนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆ ตรงไหนน่าสนใจเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เราบอกแล้วว่าที่นี่คือบ้านของน้อง ไปตรงไหนเราก็จะเจอน้อง คือวันนี้มันไม่มีแดดด้วยแหละก็เลย แล้วก็ขออนุญาตถอดแมสนะคะ เพราะมันไม่มีคนเลยจริงๆ มันแบบ ห่างกันประมาณ10 เมตรได้อะแบบ2คนกับคนนึงอะไรเงี้ยประมาณ10 เมตรได้ก็ขออนุญาตถอดแมสเพราะมันคือมันไม่มีแดดมันก็อบอ้าวจริงๆอะ <laughs> แล้วเราก็จะเดินมาทะลุตรงบริเวณสระน้ำนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้สวนหลวงร.9เขาเปิดให้ปั่นเป็ดได้แล้วนะ ใครที่แบบว่าอยากมาปั่นเป็ดที่นี่ก็มาได้แล้วนะคะ เขาเริ่มเปิดให้ปั่นแล้วนะ มุมนี้คือ สวยมากจริงๆอะต้นไม้ต้นนี้คือสวยมาก วันนี้แดดสวยมากทุกคน ดูสิ แดดมันแบบ น่ารักมากอ่ะ โอ้ชอบมันแสงนะแต่ว่า คืออยากให้เห็นว่า แดด วันนี้แดดมันน่ารักมากจริงๆอ่ะ เป็นไงบ้าง <laughs> กี่โลคะวันนี้สัมภาษณ์ 10โอเค เดี๋ยวให้นักกีฬาพักผ่อน กินน้ำก่อนนะคะ จบแล้วนะคะกับวันนี้ที่เรามาแนะนำสวนหลวงก็สำหรับใครที่เคยมาแล้วนะคะ ก็มาดูกันแบบเพลินๆเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูกันได้นะคะเผื่อใครสนใจเนาะ สถานที่พักผ่อนใกล้กรุงเทพค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อ่ะผิด สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ไม่ เอาใหม่หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องjaeniceนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมา โอ้อุ้ยพ่อหนูลืมปิดกระจกอ่ะ อุ้ยมุมนี้สวยมาก อุ้ย ฮะ เดี๋ยวก็มีสาระ